พ่อเลี้ยงครับ พวกผมพาผู้หญิง คนที่พ่อเลี้ยงต้องการมาให้แล้วครับ ในขณะที่พ่อเลี้ยงยืนหันหลังอยู่นั้น เมื่อได้ยินลูกน้องบอกว่า พาผู้หญิงคนที่เขาต้องการ มาให้เขาแล้ว เขาก็หันกลับมามอง ไหน นี่ไงครับ หล่อนนอนสลบแอ้งแม้ง พ่อลูกน้องของพ่อเลี้ยง ไปจับตัวมา และก็วางยาสลบมาด้วย หล่อนอยู่ในชุดนักศึกษา กระโปรงสั้น เลี้ยวขาสวย ผิวพรรณผุดพอง แต่ หล่อนเป็นคนตัวเล็ก แต่ก็ดูน่ารัก นี่น่ะเหรือผู้หญิง คนที่น้องชายเราบอกว่า ทิ้งเขาไปมีผู้ชายอื่น เธอน่ะ ต้องได้บทเรียนซะแล้ว น้องชายของฉัน ฆ่าตัวตายไปก็เพราะเธอ พ่อเลี้ยง ยืนมองหล่อนแล้วก็นึกอยู่ในใจ พวกเอ็งออกไปได้ เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เสียงพ่อเลี้ยงบอกกับลูกน้อง ครับเจ้านาย จากนั้น พ่อเลี้ยงหนุ่ม ก็อุ้มเอาหญิงสาว เข้าไปในห้องของเขา แล้วก็วางเธอบนที่นอนของเขาอย่างเบาๆ เขายืนมองอยู่อย่างนั้น แหม หน้าตาสะสวยซะด้วย มิน่าล่ะ น้องชายของเรา ถึงได้เป็นบ้าเป็นบอ แล้วก็ฆ่าตัวตาย หล่อนยังคงสลบอยู่ เพราะฤทธิ์ยานั่นเอง พ่อเลี้ยง ปิดหญิงสาวเอาไว้ในห้อง แล้วเขาก็ออกมานั่งข้างนอก เขานั่งดื่มเบียร์ไป คิดอะไรเรื่อยเปื่อย ฟุ้งซ่านไปหมด อันที่จริงแล้ว เขาก็ไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำ ที่อยากจะทำร้ายผู้หญิงหรอก แต่เขาก็สงสารน้องชายของเขา ที่ต้องมาฆ่าตัวตาย เพราะผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้ เราจะไปใจอ่อนกับผู้หญิง อย่างเธอไม่ได้เด็ดขาด เราต้องแก้แค้นให้กับน้องชายของเรา พ่อเลี้ยงคิดในใจ เขาดื่มเบียร์เข้าไปจนหมดขวด เลยนึกขึ้นได้ว่า หญิงสาวนอนสลบอยู่ในห้อง เขาก็เลยเดินไปที่ห้องของเขา แล้วก็เปิดประตูเข้าไป เดินไปดูใกล้ๆ หล่อนยังคงหลับอยู่ เมื่อเขาเห็นหล่อนหลับ เขากำลังหันหลังกลับว่าจะก้าวขาออกไป เธอก็เลยพูดขึ้นมาว่า นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เขาหันกลับมามอง พ่อหล่อนเห็นพ่อเลี้ยงก็ตกใจ เพราะพ่อเลี้ยงนั้น นวดเข้าลุงลังผมยาว น่ากลัวมาก คุณเป็นใครเนี่ย จับฉันมาทำไม หล่อนโวยวาย พ่อเลี้ยงยิ้มที่มุมปาก ฉันเป็นใครอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเธอก็รู้ ปล่อยฉันไปนะ ฉันไปทำอะไรให้คุณ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ สาวน้อยตะโกนใส่เขา เธอลุกขึ้น แล้วก็เดินมาหาเขา เธอเอามือน้อยๆของเธอ ที่เรียวสวย ทุบไปที่หน้าอกของเขา นี่แน่นี่แน่ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ชายหนุ่มจับมือหญิงสาวเอาไว้ แค่จับเบาๆ หล่อนก็บอกว่าเก็บแล้ว เพราะเขาเป็นคนรูปร่างใหญ่ มือก็ใหญ่ด้วย ปล่อยฉันนะ ฉันเจ็บ ไม่ปล่อย เธอต้องอยู่ที่นี่กับฉัน อยู่กับคุณ คุณเป็นใคร ทำไมฉันต้องอยู่กับคุณด้วย พ่อเลี้ยงยิ้ม เดี๋ยวฉันจะบอกเธอเองว่าฉันเป็นใคร แต่มันยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้ เธอต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน ปล่อยฉันไปเถอะค่ะ ฉันจะกลับบ้านฉัน ฉันไม่รู้จักคุณ คุณเองก็ไม่รู้จักฉัน คุณจับฉันมาทำไม ฉันเคยเห็นแต่ในหนัง เรื่องจริงมันก็มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ปล่อยฉันไปเถอะค่ะ สงสารฉันเถอะ ปล่อยเธออย่างนั้นเหรอ ฮะ อย่าแม้แต่จะคิด ถ้าเธอแอบออกจากบ้านฉันไป เธอจะต้องลำบากกว่านี้อีก อย่าแม้แต่จะคิด จำใส่สมองเอาไว้ สาวน้อยมองในตาของเขา เธอกำกำปั้นไว้แน่น หน้าตาก็ดุ ยังพูดจาน่ากลัวอีก นี่เขาเป็นใครกันนะ ถึงได้จับตัวเธอมาแบบนี้ เธอจำได้ว่า เธอไม่เคยมีเรื่องกับใครนี่ แล้วทำไมเขาถึงจับตัวเธอมา ทรมานแบบนี้ แล้วทางโรงเรียนของเธอล่ะ เธอสอบใกล้จะเสร็จแล้ว เธอคิดว่า ถ้าเธอสอบเสร็จ เธอก็จะกลับบ้านไปหาแม่ของเธอที่อยู่ต่างจังหวัด แต่นี่ เธอจะกลับไปหาแม่ได้ยังไงกัน บ้านของเขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้มันก็มืดแล้วซะด้วย มองไปทางไหนก็ตันไปหมด เขาเดินออกไปข้างนอก และขังเธอเอาไว้ข้างใน เขามานั่งดื่มเบียร์ต่อ ปล่อยให้สาวน้อย นั่งร้องไห้อยู่ในห้องคนเดียว นี่มันเวรกรรมอะไรของเรานะ ถึงได้โดนผู้ชายบ้าๆคนนี้ จับตัวมาแบบนี้ แล้วเรื่องโรงเรียนของเราล่ะ เราจะทำยังไงกันดี คิดไม่ออกเลย หล่อนร้องไห้ฟูมฟาย มือถือก็หายไปไหนก็ไม่รู้ สงสัยเขาจะยึดเอาไว้ จะติดต่อใครได้ล่ะ หล่อนร้องไห้ จนนอนเผลอหลับไป เมื่อเขาดื่มเบียร์หมดขวดนั้นแล้ว เขาก็เข้ามาอีก เขามานั่งที่ขอบเตียง แล้วก็มองดูสาวน้อยที่นอนหลับ คราบน้ำตายังอยู่ มองดูแล้ว เธอก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะ ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง ผู้หญิงนะผู้หญิง มันน่าเบื่อจริงๆ เขาเคยมีคนรัก แล้วคนรักของเขา ก็หนีไปกับผู้ชายคนอื่น แล้วยังมาเจอเรื่องน้องชายอีก ที่เป็นแบบนี้ เขาก็เลยเกลียดผู้หญิงมาก แต่เมื่อมองดูสาวน้อย ที่นอนหลับอยู่ตรงนั้น ในใจลึกๆ ก็แอบสงสารเธออยู่เหมือนกัน แต่ สงสารไม่ได้หรอก ต้องทรมานหล่อนให้สาสม เขาเห็นคราบน้ำตาของหล่อน เขาก็เลยเอื้อมมือ หวังจะเช็ดน้ำตาให้กับเธอ สาวน้อยลืมตาขึ้นมา ปัดมือเขาออก นี่หยุดนะ คุณจะทำอะไรฉัน เปล่า ผมเห็นคุณ นอนหลับแต่มีคราบน้ำตา ผมก็กะว่าจะเช็ดให้ ทำบุญบูชาโทษแท้ๆ เขาบ่นพึมพำ ไม่ต้องมาแตะตัวฉันเลยนะ ไปไกลๆเลย แหม หยิ่งนักนะ เดี๋ยวเถอะ อย่ามาร้องขอชีวิตก็แล้วกัน สาวน้อยนิ่ง เขาน่ากลัวมาก ถ้าเกิดว่าเขาฆ่าเธอล่ะ เธอจะทำยังไง เธอก็เลยเงียบ เขาก็เลยหยุดโมโห เดี๋ยว ฉันจะเอาข้าวมาให้นะ แล้วก็อาบน้ำอาบท่าซะ แล้วก็นอนอยู่ในห้องนี้แหละ ไม่ ฉันไม่ทาน ฉันไม่อาบ ทำตามที่ฉันบอก ถ้าไม่งั้นจะเก็บตัว เขาพูดจบ เขาก็เดินออกนอกห้องไป อย่างอารมณ์เสีย สาวน้อย มองซ้ายมองขวา เห็นห้องน้ำอยู่ในนั้น เธอก็เดินเข้าไปดู มีผ้าเช็ดตัว มีชุดนอนวางอยู่ เธอก็รู้สึกเหนียวตัว เธอก็เลยอาบน้ำกะว่า คงจะสดชื่นขึ้น หลังจากอาบน้ำเสร็จ เธอก็ใส่ชุดนอนของเขาที่เตรียมไว้ให้ มันตัวใหญ่เสียเหลือเกิน เพราะเป็นชุดนอนของเขา ลุ่มล่าม จากนั้นอาบน้ำเสร็จ เธอก็มานั่งที่เตียง เขาเปิดประตูถือจานข้าวเข้ามาพอดี เป็นข้าวไข่เจียว เอานี่ ทานซะ ไม่ ฉันไม่หิว แล้วแต่เธอนะ ถ้าอยากตายอยู่ในห้องนี้ ก็ไม่ต้องกิน เขาวางจานข้าวเอาไว้ แล้วเขาก็เดินออกไป เขาวางเอาไว้พร้อมขวดน้ำ หล่อนได้กลิ่นไข่เจียว หล่อนก็รู้สึกหิว หลังจากสอบแล้ว หล่อนก็หิวข้าวอยู่เหมือนกันในตอนนั้น เมื่อได้กลิ่นไข่เจียวหอมๆ หล่อนก็อดใจไม่ไหว คงไม่มียาพิษหรอกนะ จากนั้นหล่อนก็นั่งทานข้าว ทานอิ่มพอดีดื่มน้ำเสร็จ เขาก็เลยเข้ามาอีก นะ ไหนบอกว่าไม่หิวไง ฉันก็ทานไปอย่างนั้นแหละ กลัวตายอยู่ในห้องนี้ หล่อนบอกกับเขา ปากดีนักนะ เขาเอาจานข้าวไปเก็บ แล้วก็เดินเข้ามาหาหล่อน นี่คุณ พ่อจะบอกฉันได้หรือยัง ว่าจับตัวฉันมาทำไม แหม คงจะคิดถึง แฟนใหม่ละสิท่า แฟนใหม่บ้าบออะไรของคุณ ฉันไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องทำเป็นแกล้งโง่ แกล้งไม่รู้ คุณน่ะทำน้องชายผมจนเสียชีวิต หล่อนทำหน้าสงสัย น้องชายคุณ ใครกัน อย่ามาแกล้งโง่เลยนะ คุณน่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก หักอกน้องชายผม แล้วก็ นี่ไปมีผู้ชายอื่น หล่อนขำ นี่คุณพูดละครเรื่องอะไรเนี่ย ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยไหนอธิบายให้ชัดๆสิ เขาทำหน้าสงสัย ทำไมหล่อนบอกไม่รู้เรื่องนะ หรือว่าจับตัวมาผิด ไม่หรอกนะ หน้าตาก็เหมือนในรูป จากนั้นเขาก็หยิบมือถือ นี่ใช่รูปของคุณหรือเปล่า พ่อหล่อนเห็นเท่านั้น อ้าว พี่โอนี่ พี่โอ เอาแล้วคุณไม่ได้ชื่อโอเหรอ เปล่า ฉันชื่อเอ ฉันกับพี่โอเป็นฝาแฝดกัน เมื่อพ่อเลี้ยงได้ยินดังนั้น เขาก็ตกใจ ลูกน้องเขาจับตัวมาผิด อะไรนะ คุณเป็นฝาแฝดกับโออย่างนั้นเหรอ ใช่ พี่โอ เคยมีแฟน แล้วเขาก็หนีไปกับผู้ชายอื่น คุณจับตัวฉันมาผิดแน่ๆ ถ้าจะใช่ ถ้างั้นผมขอโทษคุณด้วยนะ ไม่ได้หรอก ฉันจะยกโทษให้คุณง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ เอเองก็มีเรื่องทุกข์ใจอยู่เหมือนกัน เพราะทางบ้านของเธอนั้น บังคับให้เธอแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่เธอไม่ชอบ เอก็เลยได้โอกาส บอกกับพ่อเลี้ยงไปว่า ถ้าคุณทำตามที่ฉันบอก ฉันจะยกโทษให้คุณ พูดมาสิ ฉันโดนบังคับให้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ฉันไม่อยากแต่ง ฉันจะให้คุณแต่งงานกับฉัน อะไรกัน นี่คุณจะบ้าเหรอ คุณไม่ทำใช่ไหม ฉันจะแจ้งความ เอาละเอาละ ถ้าคุณต้องการแบบนั้น ผมแต่งก็ได้ แค่ในนามนะ หล่อนยิ้มออกมาทันที ได้ แต่ฉันขอร้องคุณหน่อยได้ไหม อะไรอีกล่ะ คุณไปตัดผมโกนหนวดโกนเขาออกซะ ฉันกลัวคุณ เขายิ้ม ได้ ถ้างั้นคุณอยู่ในห้องนี้นะ ผมจะออกไปข้างนอกแป๊บ โอเค จากนั้นพ่อเลี้ยงก็ออกไปข้างนอก เขารู้สึกดีใจมาก ที่ผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่คนที่ทำให้น้องชายเขาตาย ลูกน้องจับตัวมาผิด แต่เขาก็ไม่โทษลูกน้องหรอก เขากลับพึงพอใจเธอ เธอกำลังจะให้เขาแต่งงาน หลอกพ่อแม่ของเธอ แต่เขากลับชอบเธอจริงๆ เขาตัดผมโกนหนวดโกนเครา มองตัวเองในกระจก นี่เราก็หล่อเหมือนกันนะ เขารีบขับรถกลับมาบ้าน เพราะคิดถึงสาวน้อย ที่เขาขังเอาไว้ในห้อง จากนั้นเขาก็เปิดประตูเข้าไป สาวน้อยหันกลับมา ทั้งสองก็จ้องตากัน สาวน้อยตกตะลึงมาก เมื่อเขาตัดผมโกนหนวดโกนเขาออกแล้ว เขาดูหล่อและเข้มมาก โห ฉันแทบจำคุณไม่ได้แน่ ทำไมเหรอ ผมหล่อใช่ไหม เปล่า ก็แค่ดูดีขึ้นมาหน่อย ไม่จริงหรอก เมื่อกี้ผมเห็นคุณตะลึงผมอยู่ เปล่าน่า ฉันก็แกล้งไปอย่างนั้นแหละ เอาละเอาละ คุณทำตามที่ฉันบอกก็แล้วกัน ตอนนี้ฉันถือไพ่เหนือคุณแล้วนะ โอเค และแล้ววันรุ่งขึ้น เอ๋ ก็พาพ่อเลี้ยงไปพบกับแม่ของเธอ แล้วก็บอกว่าเป็นแฟนของเธอ พวกเขากำลังจะแต่งงานกัน แม่ของเอดีใจมาก ที่รู้ว่าพ่อเลี้ยง มีสมบัติพัสถานเยอะแยะมากมาย จากนั้นพวกเขาก็จัดงานแต่งงานกันใหญ่โต ขึ้นส่งตัวเข้าหอ พ่อเลี้ยงกับเอ รู้ว่าแกล้งทำหลอกๆ แต่ในใจลึกๆ ทั้งสองก็แอบชอบพอกัน แต่ยังไม่กล้าเปิดเผยความจริงต่อกัน เมื่ออยู่ในห้อง2 ต่อ 2แล้ว พ่อเลี้ยง ก็ขยับเข้าไปนั่งใกล้เจ้าสาวของเขา คุณ วันนี้คุณสวยมากๆเลย ผมดีใจมาก ที่ได้เจ้าสาวแสนสวยแบบนี้ เอ๋ยิ้ม คุณลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าเราแต่งงานกันหลอกๆ ครับ ผมไม่ลืมหรอก แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ผมไม่อยากแต่งหลอกๆล่ะ คุณจะว่ายังไง เอ๊ะมองสบตาเขา แล้วก็ทำหน้าสงสัย คุณไม่ได้หูฝาดหรอก ผมพูดเรื่องจริง ผมชอบคุณนะเอ๋ อะไรนะคะ ผมชอบคุณ ชอบฉันตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ชอบคุณตั้งแต่แรกเห็นเลย ทั้งๆที่รู้ว่า คุณเป็นศัตรูของผม จากนั้นพอรู้ความจริง ผมก็ดีใจมาก แล้วคุณล่ะ คิดยังไงบ้างกับผม เอ๋หลบตาเพราะเขิน เพราะเธอเองก็รู้สึกไม่แพ้กับเขา ตอบผมมาสิที่รัก ว่าคุณน่ะ ก็ชอบผมเหมือนกัน พ่อเลี้ยงจับคางของเอ๋เสยขึ้น แล้วก็ประทับจูบไปที่ฝีปาก เอ๋ครับ ผมรักคุณจริงๆนะ เราจะเป็นผัวเมียกันที่ถูกต้องตามกฎหมาย พรุ่งนี้เราจะไปจดทะเบียนสมรสกันนะ สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างของผม ผมจะมอบให้คุณหมด ตกลงไหม เอ๊ะเงยหน้าขึ้นสบตาเขา แล้วหล่อนก็ยิ้ม ค่ะ เอ๊ะก็รักคุณค่ะ เขาดีใจมาก กอดเจ้าสาวของเขาเอาไว้ แล้วก็หอมไปที่หน้าผากของเธอ ขอบคุณมากที่รักของผม คืนนี้ ผมจะทำให้คุณมีความสุขที่สุด เอ๋ยิ้มเขินๆ ค่ะ ที่รัก และทั้งสองก็มีความสุขกันค่ะ สวัสดีค่ะ